อะไร
อ้าวเชี่ย วากิว
ไง ร้อน อันนี้เป็นไง
กินร้อนๆอร่อย
อร่อย อืมอร่อยหอม
มันคาว
ข้าวเรือ
วิ่งอีกก็ไม่ คาวเดียวหมด ก็ไม่ ก่อน เนื้อล้วน
มางานงัวพี่น้อง งานประกวดวัวที่จังหวัดบุรีรัมย์เรามาปุ๊บเราก็
จิ้ม
วัตถุประสงค์เพื่อสิ่งนี้หรือเปล่า
มีน้ำจิ้มเสร็จเลิศเลยเนาะ
น้ำเย็นน้ำจิ้ม กระปุกมันมีน้ำจิ้มตรงนี้
เจ็บว่ะ
ไปเอาน้ำจิ้ม
เจ้าถ่ายลุงเหรอ
มีอะไรสด
เอ้า
อืม
เป็นไงเชฟวี โอเคไหม จิ้มดู
ไง เอาดูสิ
อร่อย มันคือเส
ไหนเป็นยังไงจะมากุเตะบ่ ฮะ โอมากาเสะ
อืมเนื้อนิ่ม อะไรถึงก็เลียไม้เหรอ
ไม่ ก็ รีวิวให้ฟังหน่อยไม่แต่เสียงอย่างเดียว
เสียงเป็นคำบรรยาย
เปิดแล้ว อืมเอาเข้ามา
เอ้ยเหลือแต่วันให้กินอีกดิ โอ้แต่ละคน
จะได้เมามัน มีแต่คนรักพี่
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไป บรรยากาศงานงัวมาฝาก เปิดหรือยังคะ กดเปิดยัง
เอ้า
ครับ เนี่ยคำหนึ่ง แล้วเรื่องหายไหม
เราคือต้องคนจะได้
พี่นะ ถ่ายพี่ไม่ได้ถ่ายพ่อ อ่า เวิร์บ เป็นไงครับ อร่อยอร่อยมาก
ชื่อร้านอะไรนะ
วากิวบุรีรัมย์วากิว
โชว์ฟาร์มบุรีรัมย์วากิว
แหว
ซื้อแล้วก็กินเบิดอยู่หน้าร้านนี่ล่ะบ่ทันได้ไปไสมาไสนำเขาอยู่ ไป พาไปเบิ่งบรรยากาศกับพี่น้อง บรรยากาศงานประกวดงัว
สำหรับตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่มีลักษณะของความเป็น
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
open tail ที่ดีนะครับมีแนวหลังนะครับความลึกลำตัวนะครับที่ค่อนข้างดีตรงนี้นะครับมาอยู่ตรง นี้นะค่อนข้างจะมีปัญหาตอนนี้ปัญหาโดยเฉพาะลักษณะ
ไหนคะ
This heifer still has a lot of growth to do, but I like what I see, and I think he's going to come on and make a great heifer.
เดินไป เลย
She just get a lot
โรงพักกาแฟ
of capacity with the heifers in front of her. ครับสำหรับตัวนี้นะครับอายุยังน้อยนะแต่ว่านะมีอนาคตที่ดีนะครับความรู้ตัวแล้วก็สามารถที่จะตัวที่ดีของได้นะครับครับ
ไปไหม บรรยากาศสดๆไปะปะ
น้ำหน่อย ระวังนะลูก
โฟกัสระวัง
ทิศทางความจังหวัดเพชรบุรีส่งและส่งประกวดโดยแบ็คแคทเทิล
โยมบู
นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกวดในเรื่องอายุ
ไป
สิบสองถึงสิบสี่ เดือนครับมีโคช่วงนี้มาทีเดียวหนึ่งตัวนะครับ สิบสอง สิบสี่ เดือนนะฮะ จะเข้าสู่สนามแล้วครับได้แก่ผู้ชูหมายเลขห้าสิบสามโคชื่ออันดาเก้าเก้าจากปราสาททองฟาร์มจังหวัดราชบุรี
ค่ะ อันนี้หนูมาจากไหนของแม่ใช่ไหมอ่ะเนี่ยช่อง YouTube แล้วนี่มีคนมารับชมแล้วค่ะขอบคุณค่ะก่อนครับสาวหลาวายย่อ
พาไปนั่งกัน
เมื่อกี้สู้ชีวิตมากใช่ไหม
ลำดับต่อไปจะ
พามาเพิงงานประกวดมั่วครับพี่น้องค่ะอยู่จังหวัด
เพิ่มข้อมูลให้นิดนึงว่าสำหรับพันธุ์นี้ช้างที่
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ค่ะ
นะครับ
เอาบรรยากาศสดๆค่ะมาฝาก
นี้ช้างแส้โอส่วนใหญ่ก็จะมี
พาไปนั่งชม
สีนะครับเรื่องสีเนี่ยมีหลาก
ไปสิไปนั่ง
ไป
หลาย
ไปหาที่นั่งเอามุมสูงๆเลย
มีหลากหลายนะเพราะว่า
นั่นแถวนู้นน่ะ
วิธีการ
ไปแล้วค่ะ
ก็เลยตอนปรับปรุงมาเขาไม่มองเรื่องสีเขามองลักษณะเป็นใหญ่นะเรื่องสีก็บอกว่าสีของตัวนะครับ
ไปเปลี่ยน เปลี่ยนมุมไปฝั่งนู้นบ่
We have a single entry female here I like a lot.
ป้าอย่าเกาะ แม่ แขนไม่ สั่น
I'd like to see her a little longer stretched out with her neck on the front end, but she's got a good level top, good depth in the heart curve, and I'd like to see her carry it a little deeper as she goes back, but she's still very young and doing an excellent job. I think she's gonna grow out and be an excellent female.
ครับตัวเข้ามาตัวเดียวนะครับแต่ว่าก็ตั้งใจมากๆนะครับแนวหน้า
ไปนั่งกันเถอะแม่
เดี๋ยวก่อน
แนวส่วนหน้านะครับบริเวณหน้าแนวยาวความ
ไป
ฝาก
ยาวลำคอครับปรับได้หมดในที่ลำตัวนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นตัวที่มีแนวหลังที่ตรงแข็งแรงนะครับมีความลึกตัวที่ลำตัวที่ดีนะครับแต่ว่าตัวนี้จะนะครับมีความสามารถในการเติบโตที่ดีในอนาคตหน้านะครับก็ขอเชิญชมนะครับ
ฝากรับชมด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะไปอัดคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะมาลงฝากนะคะพี่น้องนะคะมาชม นะคะน้ำกัน
วัยรุ่นอายุสิบสองปีเดือนครับทำให้ที่ฐานนะตัวที่ใช้เข้าเข้าไปแข่งเข้าไปได้ครับต่อไปเราจะไปหาตัวชนะเลิศเพศลูกโคนะครับสนามโคหมายเลขสี่สิบเจ็ดหมายเลขห้าสิบสองและห้าสิบสามก็สู่สนามครับ
บรรยากาศโดยรอบ อันนี้สวัสดีครับ อันนี้พี่พี่ชายสาวหลา
สาม
กินให้หมดแม่
ห้าสิบสาม
กินให้หมดลูกเดี๋ยวค่อยนั่ง
มันจะเป็นไข่อะเนี่ย
เออมันเย็นมันจะเป็นไขกินให้หมดก่อน
ตัวแรกครับโคหมายเลข สี่สิบเจ็ดนะครับโคชื่อ
ไป เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ
วีเจ
ลงไลฟ์ก่อน
ห้าหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาภาพเราคลิปวิดีโอมาฝากนะคะ
ฟอร์มจากอำเภอภูแลงจังหวัดเพชรบุรีฝึกและส่งโดยแม็กแคทเทิล
รอรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ตัวที่สองครับโคหมายเลขห้าสิบสอง
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
นั่งนี่แหละ
โคชื่อบาบาร่าหนึ่งแปดที่อามฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีฝึกและส่งโดยแม็กแคทเทิล
เอานั่งนี่ก็ได้ลูก
และตัวสุดท้ายครับหมายเลขห้าสิบสามโคชื่ออันดาเก้าเก้าปราสาททองฟาร์มจังหวัดราชบุรี
วันนี้เป็น วันเริ่มนะคะ มือเริ่มงานมือแรกนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปมาฝากค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวพบกัน
We're now going to select our female calf champion.
ค่ะ
We just selected the female yesterday, so now I'll go out and select the uh,
โอ้ยเนาะ
female calf champion and the reserve calf champion.
ครับต่อไปก็จะเลือกนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ
เอายกมาทั้งกระเป๋า
ดูนะครับเลือกเป็นรุ่นลูกโคนะครับ
บวมบวม
เป็นแชมเปี้ยนกับ reserve champion